ต้องบอกว่านักเตะคนนี้ก็เป็นของดีจากญี่ปุ่นอีกคนเลยก็ว่าได้สำหรับฮาตาเตะนะครับ ตอนนี้มีข่าวว่าไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับวางแผนคว้าตัวเรโอฮาตาเตะกองกลางชาวญี่ปุ่นของเซลติกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ น่าประทับใจอีกแล้ว ตอนนี้ฮาตาเตะกำลังมีผลงานที่ดีมากๆกับเซลติกนะครับเหมือนกับอีก 2 คนนักเตะญี่ปุ่นเหมือนกัน ก็คือเคียวโกะฟุรุฮาชิรวมไปถึงไดเซนมาเอดะนะครับที่ได้รับการจับตามองจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 3 คนเลยนะครับรายงานล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าฮาตาเตะกำลังได้รับความสนใจจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนสโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่พร้อมทุ่มเงินคว้าตัวเขามาจากเซลติกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แม้ว่าค่าตัวของดาวเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรับหรือว่าฟูลแบ็กจะพุ่งกระฉูดขึ้นหลายเท่าก็ตามนะครับ ฮาตาเตะตอนนี้อายุอานาม 25 ปีย้ายมาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับมาอยู่กับเซลติกเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ค่าตัวของเขาตอนนั้นแค่ 1.4 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับเซ็นสัญญาอยู่กับเซลติกจนถึงปี 2026 และกลายเป็นกองกลางตัวหลักของเซลติกไปแล้ว มีผลงานน่าประทับใจมากๆในเรื่องของการทำประตูแล้วก็แอสซิสต์นะครับ ปัจจุบันไบรตันประสบความสำเร็จเหมือนกันครับในการลงทุนซื้อคารุมิโตมะมาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่เหมือนกันนะถึงตอนนี้กลายเป็นตัวรุกเนื้อหอมที่หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ้องจะคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยสำหรับคารุมิโตมะนะครับ ต้องมาตามจริงๆว่าจะเป็นยังไงต่อไปตอนนี้ทางด้านของไบรตันมองฮาตาเตะอีกคนแล้วนะครับเพื่อนซีของมิโตมะนั่นแหละเคยค้าแข่งด้วยกันที่คาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มนักเตะคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม